เก็บ
ลองดูก่อนครับ39ราคาเดียวอยากได้ชิ้นไหนเลือกกันก่อนนะครับราคาไม่แพงนะราคาเดียวเลยครับ39 ทุกอย่างนะลองดูก่อนได้เลย
ไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยม้
โอ ไปลงไปลงี
เก็บไว้
ก่อนครับผม 39 ทุกอย่างเลือกได้เลย
รวมกันเป็นภาพดีๆ
ราคาเดียว
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ทุกอย่าง 39เลือกได้เลยครับราคาเดียวนะไม่มีราคาอื่น
ด้วย รัก และด้วยความผูกพัน
ครับผม ได้ครับ
เมื่อมีวัน
ครับผมขอบคุณครับ
ที่ตัวฉันต้องไป
ราคาเดียวครับทุกอย่าง39เลือกได้เลยครับไม่มีราคาอื่นนะหยิบจับชิ้นไหนก็39ครับผม
จะขอฝากหัวใจ
เลือกได้เลยครับ
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ
เลือกได้เลยทุกอย่าง39มาเลือกดูก่อนได้ครับ
จริงๆ
ทุกอย่าง39เลือกได้เลยครับไม่มีราคาอื่นนะลองดูก่อนได้ครับ39ทุกอย่างเลือกได้เลยครับผม ราคาเดียวครับมาดูก่อนได้เลย39ทุกอย่างเลือกได้เลยครับ ทุกอย่าง39เลือกได้เลยนะ ราคาเดียวครับ เลือกได้เลย39ทุกอย่าง ลองดูก่อนได้ครับ